ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
เกาะพีพีดอนครับพีพีดอนไอซ์แลนด์
นี่คอน confirm นะครับไม่ได้มั่วนะครับพีพีดอน
ไม่มั่วพีพีดอนครับ
โอเคโอเค
เราเราจะไปเล่นน้ำจับปลาการ์ตูนกันนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือนี้จะพาเราออกไปใช่ป่ะครับ
เดี๋ยวเรือลำนี้ก็จะพาเราไปออกไปแหลมพรเทพนะครับ
ใช่กะ เหมือนเหมือนเราไปมาเมื่อวานเมื่อวะแล้วแม่งไม่ใช่พรเทพด้วยไอ้เหี้ย
แหลมพงเทพพงเทพ
อ๋อพงเทพใช่ไหม
แหลมพงเทพ
อ๋อเขาสร้างเขาสร้างขึ้นมาเป็นอนุสาวรีย์ให้กับอะไรนะ
พงเทพกระโดนชำนาญ
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองไอ้เหี้ย กูก็เพิ่งรู้วันนี้ จำนวนคนที่ขึ้นมาดำน้ำก็เยอะ เยอะใช้ได้เลยนะครับ มนุษย์มนามากมายเหลือเกิน เฮ้ยเรือลำเนี้ยคลาสสิก เนี่ยอันนี้แม่งเข้าไปปีเละได้
ตรงนี้เลยอะ
ปีเละแม่งหน้าโดนหายอะไรเฮีย
แต่กูว่าขออนุญาตกูไปนั่งชายหาดกับแม่
น้ำจิ้มขอเบอร์เขาเขาบอกว่าอะไร
ว่าอะไรนะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ได้ขอแค่ไอเขาขออนุญาตอนุญาตกูไปนั่ง แนะนำ ท่านปฏิบัติตามนี้หนึ่งหากท่านมีโรคประจำตัวและมีความดันโรคหัวใจให้ควรแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เรือหรือหัวหน้าทัวร์ของท่านทราบก่อนและไม่ควรไปคนเดียวสอง
คู่ละแปดสิบว่ะ
สวม ใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลาเมื่อท่านลงเล่นน้ำ
โล ตีนกบ
ตีนกบกูไม่เอา
และไม่ควรดื่มของมึนเมาก่อนลงเล่นน้ำ
แต่ใส่แล้วมึงจะว่ายมันนะเว้ย
สาม ควรสวมรองเท้า
แต่มึงจะเมื่อยมาก
รองเท้ารัดหรือตีนกบเพื่อป้องกันหอยเม่นหรือหอย
เออ
โป่งใต้น้ำ
แต่มันแต่มันกันหอยเม่นได้ด้วยเว้ย
สำหรับตีนกบมีให้เช่าคู่ละแปดสิบบาท ห้ามหักหรือเก็บปะการังหอยทะเลเพื่อนำไปเป็นของที่ระลึกห้าหากท่านนำหากท่านทำอุปกรณ์ดำน้ำเช่นหน้ากากทำหล่นน้ำหรือทำสูญหายลงใต้น้ำไม่ว่า
เอาล่ะ
ไม่สามารถนำมาสู่เจ้าหน้าที่ได้ค่า ค่าปรับหนึ่งพันบาทหมายเหตุหลังจากเล่นน้ำแล้วท่านสามารถขอน้ำดื่มเป๊ปซี่แบบแก้วได้ที่เคาน์เตอร์
เออโจร